ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย โบราณเขากล่าวเอาไว้ ก่อให้เกิดความน่าชื่นใจ น่าประทับใจเป็นที่สุด เกี่ยวกับเรื่องของพ่อแม่ ยามมีจิตหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา ยามเมื่อถึงวันตายวายชีวา หวังลูกยาปิดตาเวลาตาย คุณแม่มณีหงิมรักษา อีกไม่กี่เดือนก็ถึงร้อยปี ท่านจากไปวันนี้ ไม่น่าเชื่อ เลี้ยงลูกมา พยายามส่งเสีย ให้มีความรู้ความสามารถ เป็นหมอบ้าง เป็นพยาบาลบ้าง เป็นนักวิจัยบ้าง ทุกคน ล้วนแต่กตัญญูกตเวที ยามแม่แก่ลงแก่ลง ตั้งแต่เก้าสิบเจ็ด ถึงเก้าสิบเก้าปีเศษ ลุกเขินไม่ค่อยไหว แต่ยังสามารถ ตำน้ำพริก บนเตียงนอนได้ หั่นผักบนเตียงนอนได้ ให้แม่ทำบ้าง แม่อยากทำอาหาร ช่วยทำอาหาร ถวายพระ ทำโน่นทำนี่ เมื่อนึกถึงการถวายพระแม่จะช่วยทำทันทีเลย เป็นความสุขของแม่ ความสุขของลูกอย่างหนึ่งก็คือว่าดูแลแม่เสมอ อาบน้ำให้ เช็ดตัวให้ ดูอาหารอ่อนๆแต่ยามที่แม่อายุเก้าสิบเก้าปีกว่า หายใจลำบาก ในผนังในปอด หายใจลำบาก ท่านจากไป เมื่อเช้า ของวันที่สิบสี่ในวันนี้ ลูกทุกคนทำ หน้าที่ในความกตัญญูกตเวทีสุดความสามารถ ดูแลสุดความสามารถแล้ว ทำทุกอย่างให้แม่บริบูรณ์ที่สุด เพราะลูกทุกคนเกษียณหมดแล้ว ดูที่บ้าน ดูแลแม่หมด เป็นดังที่กล่าวไว้ในเบื้องต้น อย่ามีจิตหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ หนู แม่มีบ้านอยู่ตรงนู้นนะลูก แม่มีของอยู่ตรงนี้นะลูก ดูแล สถานที่ดูแลของหน่อยกิจการต่างๆหน่อย ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา แม่ไม่ได้บอกไอ้หนู แม่ลุกไม่ค่อยไหว ไปเอายาให้แม่หน่อยลูก ดูโน่นดูนี่ให้ลูกหน่อยดูแม่หน่อยลูก ไม่ได้บอกแต่ลูกทุกคนทำเพราะความกตัญญูกตเวที ยามเมื่อถึงวันตายวายชีวา หวังลูกยาปิดตาเวลาตาย ในเวลาเช้า หกโมงเศษ คุณแม่ หลับตา แล้วก็จากไปยังไม่มีวันกลับ ลูกทุกคนในเวลากลางคืนยังดูแลแม่ เช็ดเนื้อเช็ดตัวดูแลแม่อย่างดี เช้ามืดตื่นมา แม่จากไปยังไม่มีวันกลับแล้ว อะทาสิเมอากาสิเม ยาติมิตตาสขาจเม เปตานังทักขินังทัชชา ปุพเพกตะมนุสลัง เมื่อหวนระลึกว่า คุณแม่มณีหงิมรักษา สมัยที่มีชีวิตอยู่ ให้ทุกอย่าง ทำทุกอย่าง กับลูก เมื่อแม่จากไปก็ลูกก็ทำทุกอย่างให้กับแม่เชกเช่นเดียวกัน ขอบุญ ที่แม่ได้มีโอกาส โยมแม่มณีได้มีโอกาสทำอยู่เสมอเสมอเสมอ ฝากเงินไปทำบุญด้วยนะ โครงการอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด โครงการอู่ข้าวอู่น้ำ ฝากเงินมาให้ด้วย เพราะลูกทุกคน เอาเงินมาให้แม่ แม่ก็เจียดเงิน พันบาทบ้างสองพันบาทบ้างสามพันบาทบ้าง เอามาร่วมทำบุญอย่างสม่ำเสมอ ขอบุญดังกล่าวนี้ จงเป็นวิบากสมบัติ ให้กับคุณแม่ ได้มีพลานุภาพ อันเป็นทิพย์ จะอยู่ณสถานที่แห่งใด ขอให้มีความสุขกายสุขใจดังกล่าวด้วยบุญกุศล สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง สมหวังดังคิดมีความสุขใจ ในสุคติโลกสวรรค์นะคุณโยมแม่มณีงิมรักษาขออนุโมทนาบุญ